การพระคุณเจ้า ผมอยากจะเรียนถามหลวงพ่อนะครับว่า ปัจจุบันหลวงพ่อทวีเองได้จำพรรษาอยู่ที่วัดไหน ที่จังหวัดอะไรครับ
จ้ะอาตมา ชื่อนามพระราชทานก็พระครูวิธานปุญญวัฒน์
พระครูวิธานบุญยวัฒน์
เรียกกันเล่นๆว่าหลวงพ่อทวีวัฒน์
หลวงพ่อทวีวัฒน์
เขาเรียกกันทวีนะ
ครับ
จำพรรษาอยู่ที่วัดสะพัง
วัดสะพรัง
ตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
อ๋ออยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วโดยส่วนตัวพระคุณเจ้าหลวงพ่อ มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างไหมฮะ
อันดับหนึ่งคือเป็นโรคเบาหวานมา 20 กว่าปี
เบาหวาน 20 กว่าปี ครับ
ความดัน
ต้องเบาหวานแล้วก็ต้องตามด้วยความดัน
หัวใจ
หัวใจ
ไตและเกาต์
ไตและเกาต์โอ้โห
เกือบจะ
เป็นโรคที่เสื่อมจากอวัยวะภายในทั้งสิ้น
เขาเตรียมจะพาลาโลกไปนานแล้ว
ครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยโรคต่างๆตรงเนี้ยจะเป็นกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคือมันจริงๆเกี่ยวพันจากการไหลเวียนโลหิตอะคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูง นะแล้วที่ผ่านมา หลวงพ่อได้ ดูแลรักษาตัวเองหรือว่าไปปรึกษาคุณหมออย่างไรบ้างครับ
ก็รักษาโรงพยาบาลมาตลอด
ครับ
นอกจากโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
ใครว่าอะไรดีจะเป็นสมุนไพรจะเป็นรากไม้
แพทย์ทางเลือกทุกช่องทาง
ทุกชนิด
ค่ะ
คือ อาตมาถือหลักว่า
ครับ
รักษากายอย่าให้วิปริต
ครับ
รักษาจิตอย่าให้วิปลาส ก็เลยขวนขวาย ใครบอกอะไรดี
ครับ
แต่มาระยะหลังๆนี่ใครบอกอะไรต้องใช้เวลานอนหน่อย
ต้อง
บางทีถูกบังคับให้กิน
จาก
ถูกบังคับไปรับประทานอย่างเงี้ย
จากญาติโยม
เยอะมากยาต้มนี่เต็มข้างๆห้องอ่ะ
เต็มกุฏิ
เลี้ยงเลยละเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
ค่ะ
เขาให้อ่ะ
ใช่ครับเขาทุกท่านก็อยากให้
สุขภาพที่แข็งแรง
สุขภาพอยู่กับญาติโยมนานๆ
พอมาระยะหลังๆนี้
ครับ
มีบริษัทที่เข้าอุปถัมภ์หลวงพ่อ
ครับ
ที่จะเอ่ยลืมไม่เอ่ยเขาไม่ได้เขาเป็นผู้มีพระคุณ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ยินดี
บริษัทที่หนึ่งก็วินเนอร์ไวท์เวิร์น
ครับ
ของดร.ไพโรจน์
อ๋อ
รื่นวิชา
ค่ะ
อ๋อครับ
รักษาหลวงพ่อเดโอซี่มา 22 เดือน
อืม
ครับ
สุขภาพก็ เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
น้ำหนักลดลงไป 13 กิโล
ครับ
ค่ะ
ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นแล้วก็ ต่อมาก็มีวีบีลีฟ
ครับ
ของคุณธนกิจ
ครับ
ทวี ทิพย์อาภา
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นแคปซูลเบาหวาน
ครับ
อืม
คุณสมบัติของเขาที่ดีตรงนี้ที่เราฉันเขาอยู่เนี่ย
ครับ
เขาสามารถปรับระดับน้ำตาลให้ลงพอดีพอดีได้
ครับ
ค่ะ
คือน้ำตาลจะมีอันตรายคือสูงจัดก็อันตรายต่ำจัดก็อันตราย
อืม
ใช่เลยครับ
ค่ะ
แต่เขามีระยะเวลาว่ารับประทานอย่างไรให้เป็นอย่างไรเขาแนะนำได้ดี
ครับ
ค่ะ
มาก แล้วก็มาสุดท้ายก็คือควอนตัมไซน์นี่แหละ
ควอนตัมไซ
ควอนตัมไซน์นี่ก็ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ค่ะ
2 เดือนก่อน2
ใคร
เดือนนี่น้องสาวเขาเป็นลูกน้องของคนจางหวน
ค่ะ
อ๋อนำมาถวาย
เขาเรียกกันจางหวนจาสงวน
จ่าสงวน
ค่ะ
ซื้อมาถวาย
ซื้อมาถวายแล้ว
พี่ลองเถอะพี่ลองเถอะพี่ลองเถอะ
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นฉันจะเป็นลูกขนุนอยู่แล้วกลิ้งไปกลิ้งมากันนะ
<laughs> กลิ้งไปกลิ้งมาเป็นลูกขนุน
ใช่ อ่ะลองก็ลอง
<laughs> ครับ
ตอนที่ลองควอนตัมไซน์เนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นอาการเกาต์กำเริบ
อ๋อค่ะ
ปวดข้อเข่า
เท้า ฉันไม่ปวดข้อเข่าจะปวดที่หัวแม่โป้งเท้าซ้าย
โอ้ข้อ หัวไม่โป้งข้อ
ค่ะ
เท้าซ้าย
เท้าซ้าย
บวมเหมือนถูกแมลงต่อยแมลงต่อยหรือกัดนะ
ครับ ครับ
ไปหาหมอหมอหาแผลไม่เจอ
อืม ค่ะ
ก็วินิจฉัยเจาะเลือดดูพ่อเป็นเกา
ครับ พบยูริกในเลือดสูง
พบมันเกิน
ครับ
อัตราเกินอัตราเขา
ครับผม
ก็แนะนำให้แล้วก็ให้ยามาแก้ปวดได้ชั่วระยะระยะหนึ่ง
ก็คือบรรเทาอาการ
อืม
พอน้องสาวเอาเหรียญมาให้ได้2
ค่ะ
วัน
ครับ
บวม
หลวงพ่อเอาไปใช้ยังไงครับ
ตอนแรกกับแฟนเฉย
แขวนใจ
แฟนเฉย เขาอธิบายก็ลืมมันใหม่อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่อธิบายก็ลืม
มันไกลเหตุเกินนะเหตุ
เขาหิ้วไปโรงพยาบาลอุ้มไปเลยเดินไม่ได้เลย
ครับ
มันบวมจะเดินไม่ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
หมอให้ยาแก้ปวดมาพอกินยาแก้ปวดนี่เรามีของดีทำไมมาไว้ตรงนี้
ครับ มันไกลเหตุเนี่ย
คิดในใจว่าปวดตรงไหนต้องทำตรงนั้น
เพราะ เหตุ ใช่เลยครับนั่นแหละหลวงพ่อ
เอาไว้ที่หัวไม้เท้าเลยคืนเดียวเท่านั้นคืนเดียวเท่านั้นเป็นพลังมหัศจรรย์ที่อาตมาเริ่มเชื่อ
เป็นยังไงครับคืนเดียวอะไรเกิดขึ้นครับ
อาการบวมลดลง
อาการบวมลดลง
อาการปวดลดลง
อาการปวดลดลงเลย
อ๋อ
เริ่มใกล้จะปกติ
เพียงคืนเดียว
เพียงคืนเดียว ลูกศิษย์ลูกหามาขย้ำขย้ำเขาก็ดีใจว่าเขานวดแล้วพ่อเบาขึ้น
ด้วยว่าแต่หลวงพ่อรู้อยู่ด้วยใจ
เรารู้ว่าเราหายด้วยอะไร
ค่ะ
ด้วยจิตเรา
3 วันถอดเหรียญได้เลย
3 วันถอน
โอ
3วัน
้
เหรียญได้
ถอดเหรียญได้เลยทีนี้
ค่ะ
นะ
ฉันก็ห้อยมาใครเขาก็รู้ว่า เฮ้ยหลวงพ่อห้อยเครื่องราง
ห้อยพระเครื่องอะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เราก็เวลาวันพระเราก็เรียกวันพระจะมีอุโบสถฉันเทศอุโบสถสอนอุโบสถบอกเอาวันนี้จะไขปัญหาให้
ครับ ว่าหลวงพ่อ
ที่ห้อยนี่ไม่ใช่เราเป็นพลังควันทัมสาจากหินละวาภูเขาไฟ
ซึ่งเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
นะ ที่เราไม่สามารถจะรู้ได้เพราะเราเรียนไม่ถึงหรอกแต่เราได้รับตกทอดมาก็หายก็หายก็หายกัน
ครับ เรารับรู้ของผลของการ
ค่ะ
ชาวบ้านลูกศิษย์เริ่มวิจารณ์ทำไมหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เดินแผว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 ขึ้นอาสงนี่ไม่ต้องคานนะก่อนนะขึ้นต้องคานเดี๋ยวนี้โดดขึ้นเดินขึ้นลงขึ้น
ใช้จริงๆ <laughs> โดดแผ่วๆนะคุณผู้ชม หรือว่าใช้คำแบบให้เห็น
เขาก็สงสัย
เดินคล่องขึ้น
ค่ะ
ทีนี้เกิดการทดสอบ
เกิดการทดสอบแล้วครับ
ฉันทดสอบที่วัดคนแรกคนอายุ93 ปี
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังอยู่เหรียญอยู่ที่คอ
ครับ
อืม